带箭的朋友 เป็นเพื่อนกับเม่น 小兔子、小鸭子、小猴子是好朋友，他们在草地上跳皮筋儿。 กระต่ายน้อย เป็ดน้อย และลิงน้อยเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน พวกมันกระโดดหนังยางอยู่บนพื้นหญ้า 你们好，让我们一起玩吧。身上插满箭的动物说：สวัสดี ขอเล่นด้วยคนนะ เจ้าเม่นหนามเต็มตัวเดินเข้ามาขอร่วมวง 忽然，猴子发现东边来了一只狐狸，忙喊道：快看，狐狸！ทันใดนั้นเจ้าลิงน้อยก็พบสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งกำลังมาทางทิศตะวันออก จึงรีบตะโกนว่า ดูสิ เจ้าสุนัขจิ้งจอกกำลังมา 小猴子又接二连三地拔箭，射向大灰狼。狐狸和老虎将它们一个一个地射跑。 ลิงน้อยยิงขนเม่นใส่หมาป่าตัวร้าย จิ้งจอก และเสือทีละตัว ไล่พวกมันออกไปทีละตัวจนหมด 他们胜利了，手拉手地跳起舞来。พวกเขาชนะและเต้นรำด้วยกันอย่างมีความสุข 多一个朋友，多一份力量。建筑也开心地笑了。เพิ่มเพื่อนอีกคนหนึ่ง เพิ่มแรงอีกหนึ่ง เม่นก็ยิ้มอย่างมีความสุข ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ。